Honda Navi สองพันยี่สิบห้า ได้กลับมาอีกครั้งในปีนี้พร้อมรูปลักษณ์ใหม่และพลังแห่งความแตกต่างที่ทำให้ใครเห็นก็ต้องเหลียวมอง ด้วยสีสันสุดจี๊ดอย่าง Neon Yellow กับ Black Accent ที่ผสมผสานความสนุกสนานแบบวัยรุ่นเข้ากับดีไซน์ที่ล้ำสมัย ทำให้ Honda Navi กลายเป็นจุดสนใจของโชว์รูมรถหรูทั้งในประเทศไทยและอินเดีย ไม่ใช่แค่เพียงสกูตเตอร์ธรรมดา แต่มันคือสกูตเตอร์สไตล์มินิไบค์ที่มีความ unique และความสามารถที่ตอบโจทย์ชีวิตในเมืองได้อย่างครบถ้วน Honda Navi รุ่นแรกเปิดตัวครั้งแรกในอินเดียเมื่อไม่กี่ปีก่อน และได้รับเสียงตอบรับที่ดีจากกลุ่มวัยรุ่นที่ชอบความแตกต่าง และในปี สองพันยี่สิบห้า นี้ Honda ได้นำ Navi กลับมาอีกครั้งพร้อมการพัฒนาใหม่ในหลายด้านโดยเฉพาะในเรื่องของดีไซน์การควบคุมและความประหยัดน้ำมันโครงสร้างรถที่เบาเพียง หนึ่งร้อย กิโลกรัมทำให้การขับขี่คล่องตัวในทุกซอกซอยของเมือง อีกทั้งยังมีระยะความสูงจากพื้นถึงเบาะที่พอเหมาะสำหรับผู้ขับขี่ทั้งชายและหญิง ไฟหน้าแบบเลดใหม่พร้อมไฟ ดี อาร์ แอล ทำให้ด้านหน้าดูเฉียบคมมากขึ้น ขณะที่หน้าปัดดิจิตอลมีการอัปเกรดให้แสดงข้อมูลที่ชัดเจนและครบถ้วนทั้งความเร็ว ระดับน้ำมันและระยะทางขนาดล้อขนาดเล็กแต่ลุยได้กับทุกรูปแบบถนน พร้อมล้อแม็กสีดำด้านที่เข้ากันได้ดีกับตัวรถสีเหลืองนีออน ช่วยเสริมความสปอร์ตได้อย่างโดดเด่น ในด้านเครื่องยนต์ Honda Navi สองพันยี่สิบห้า มาพร้อมกับเครื่องยนต์ขนาด หนึ่งร้อยสิบ ลูกบาศก์เซนติเมตรแบบเดียวกับที่ใช้ใน Honda Activa รุ่นใหม่ให้แรงม้าประมาณ แปด บี เอช พี และแรงบิด เก้า นิวตันเมตร ซึ่งเพียงพอสำหรับการใช้งานในเมืองและการเดินทางระยะสั้น พร้อมระบบเกียร์อัตโนมัติ ซี วี ที ที่ทำให้การขับขี่ง่ายดายและนุ่มนวล ระบบกันสะเทือนหน้าแบบเทเลสโคปิก และด้านหลังแบบสปริงเดี่ยวทำให้การซับแรงกระแทกดีขึ้นกว่าเดิม ไม่เพียงเท่านั้น Honda ยังเพิ่มออปชั่นที่ทำให้ Navi เป็นมิตรกับผู้ใช้งานมากขึ้นเช่นช่องเก็บของใต้เบาะที่ใหญ่ขึ้น พื้นที่ตรงกลางระหว่างขาช่วยให้สามารถติดตั้งที่เก็บสัมภาระหรือกล่องเก็บของได้อีกด้วย และยังมีรุ่นที่มาพร้อมพอร์ตชาร์จ ยู เอส บี เพื่อให้เข้ากับการใช้ชีวิตในยุคดิจิทัล สำหรับในประเทศไทย Honda Navi เคยเปิดตัวในจำนวนจำกัดในอดีตและได้รับความนิยมอย่างมากในหมู่วัยรุ่นที่ต้องการมอเตอร์ไซค์แบบแปลกไม่ซ้ำใครการกลับมาในปี สองพันยี่สิบห้า นี้ทำให้แฟนๆ ชาวไทยต่างตื่นเต้นและรอคอยอย่างใจจดใจจ่อ เพราะนอกจากจะมีดีไซน์ที่ทันสมัยแล้ว ยังอาจมีราคาที่จับต้องได้และเหมาะสำหรับวัยรุ่นนักเรียนนักศึกษารวมถึงผู้ที่ต้องการพาหนะที่ขับขี่ง่าย ประหยัดน้ำมันและดูเท่ในทุกมุม บรรยากาศในโชว์รูมหรูที่ใช้สีขาวเป็นธีมหลัก กับแสงไฟเลดสะท้อนเงารถสีเหลืองนีออนนั้นทำให้ Honda Navi ดูโดดเด่นราวกับงานศิลปะกลางโชว์รูมทุกมุมของตัวรถถูกจัดแสดงด้วยความประณีต เพื่อให้ผู้ชมได้เห็นรายละเอียดอย่างชัดเจน ไม่ว่าจะเป็นลายเส้นของแฟริงช่องเก็บของหรือแม้แต่พื้นผิววัสดุที่ใช้ซึ่งทั้งหมดนี้สะท้อนให้เห็นถึงความตั้งใจของ Honda ที่จะสร้างผลิตภัณฑ์ที่ทั้งใช้งานได้จริง และสวยงามสะดุดตา หากคุณกำลังมองหารถที่แตกต่างจากคนอื่น มีสไตล์เฉพาะตัวขับง่ายประหยัดและใช้งานได้จริงในชีวิตประจำวัน Honda Navi สองพันยี่สิบห้า คือคำตอบที่ใช่ที่สุดในปีนี้ไม่ว่าจะอยู่ในกรุงเทพมหานครเชียงใหม่หรือกรุงเทพมหานครไปถึงกรุงนิวเดลี Navi พร้อมจะกลายเป็นเพื่อนคู่ใจของคุณบนถนนอย่างแน่นอน อย่าลืมกดไลค์วิดีโอนี้แชร์ให้เพื่อนๆ และกดติดตาม AutoTrends สามร้อยหกสิบ เพื่อไม่พลาดข่าวสารรถจักรยานยนต์ รถยนต์และยานยนต์ใหม่ๆที่คุณห้ามพลาด